สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากกรณีลิซ่าแบล็คพิงค์ศิลปินชื่อดังชาวไทย ได้อัพสตอรี่โชว์กินโรตีสายไหมใน ไอ จี จนแฟนคลับแซวว่าต้องรีบไปหาซื้อกันด่วนๆ เพราะเดี๋ยวจะทำโรตีสายไหมขาดตลาด ปรากฏว่าสตอรี่ดังกล่าวของลิซ่าได้ปลุกกระแสโรตีสายไหมให้คึกคัก มีบรรดาลูกค้าจำนวนมากได้แห่ไปซื้อโรตีสายไหม เพื่อรับประทานตามรอยลิซ่า ร้านดังเผยเร่งทำออเดอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อส่งออกไปเกาหลี เป็นที่คาดการณ์ว่าขนมไทยจะกลับมาเป็นที่สนใจในกระแสเหมือนลูกชิ้นยืนกิน ด้านแฟนคลับคาดว่าลิซ่าอาจจะได้โรตีสายไหมจากมินนี่ วง G-Idle สาวไทยเพื่อนร่วมแก๊ง แทกุกไลที่เพิ่งลงคลิปกินโรตีสายไหมที่คุณแม่ซื้อมาฝากจากประเทศไทย คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนต่างชาติจากทวิตเตอร์กันดูค่ะ ว่าแต่ละคนจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่ทวิตแรกค่ะ ร้านโรตีสายไหมในประเทศไทยมีลูกค้ามากกว่าปกติเยอะมาก พวกเขามาหลังจากลิซ่าโพสต์โรตีสายไหมใน ไอ จี พวกเขาขอบคุณเธอสำหรับการโพสต์ ซึ่งช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของธุรกิจขนาดเล็ก พวกเขาได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากจากเกาหลีใต้หลังจากลิซ่าโพสต์ ทวิตต่อมา จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังงงว่าทำไมเธอถึงยังมีพวกเกลียดชังจากบางคนอยู่ ฉันหมายถึงดูเธอสิ เธอเป็นเหมือนนางฟ้าที่นำสิ่งดีๆมาสู่ผู้อื่นในประเทศของเธอ ทวิตต่อมา เธอมักจะช่วยธุรกิจขนาดเล็กก่อนเสมอ ก่อนหน้านั้นก็คือลูกชิ้นยืนกิน ตอนนี้คือโรตีสายไหม ลิซ่าช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีเสมอ ทวิตต่อมา เป็นอีกครั้งหนึ่งของลิซ่าได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นของประเทศเธอ ทวิตต่อมา นี่มันบ้ามากๆเลย เธอมีอิทธิพลขนาดนี้เลยเหรอ ทวิตต่อมา นี่คือการวัดผลและความสำเร็จที่แท้จริง ฉันภูมิใจในตัวลิซ่ามาก ทวิตต่อมา ไม่มีไอดอลเคป๊อปคนไหนที่มีอิทธิพลเท่าลิซ่า เธอได้ช่วยธุรกิจขนาดเล็กโดยที่เธอไม่รู้ตัว ทวิตต่อมา ว้าว นี่คืออิทธิพลของ ไอ จี Story เดียว มันทำให้ฉันมีความสุขมากที่เห็นลิซ่าเปิดประตูช่วยให้เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กเติบโต อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอกำลังเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาโดยที่เธอไม่รู้ตัว ทวิตต่อมา เธอคือไอดอลเคป๊อปที่มีอิทธิพลมากที่สุด ทวิตต่อมา ลลิสาเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆ ทวิตต่อมา เธอเป็นเจ้าหญิง ฉันรักเธอเสมอ ทวิตต่อมา นี่คืออิทธิพลของลิซ่า พลังของลิซ่า ทำต่อไปเจ้าหญิงของฉัน ทวิตต่อมา มินนี่และคุณแม่มินนี่ที่ให้ลิซ่ากิน ทวิตต่อมา นี่คืออิทธิพลของเธอ ทวิตต่อมา เธอต้องลืมตาและมองให้ไกลกว่าเคป๊อป เพราะอิทธิพลของลิซ่าอยู่เหนือเคป๊อป เธอไม่ใช่แค่คนไทยที่น่ารักเท่านั้น ที่พูดภาษาเกาหลีได้คล่อง ลิซ่าเป็นสมาชิก แบล็คพิงค์ ที่มีผู้คนชื่นชมและมีอิทธิพลมากที่สุดอย่างแน่นอน ทวิตต่อมาเป็นคนไทยค่ะ พวกเขายังได้รับคำสั่งซื้อจากต่างประเทศจากเกาหลี อิทธิฤทธิ์ของลิซ่า เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว เธอช่วยคนขายลูกชิ้นจากบุรีรัมย์ คราวนี้เป็นโรตีสายไหม ทวิตต่อมา ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองไทย ฉันจะหาโรตีสายไหมกินอย่างแน่นอน ทวิตต่อมา นี่คืออีกครั้งหนึ่งของอิทธิพลลลิสามโนบาล ทวิตต่อมา ลิซ่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อสาธารณะ แม้แต่โพสต์ ไอ จี ของเธอก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ ทวิตต่อมา ลิซ่าเป็นตัวนำโชคอย่างแท้จริง ต้องขอบคุณอิทธิพลของเธอ เธอได้เปิดดวงชะตาของผู้คน ทวิตต่อมา โรตีสายไหม ฉันอยากลองชิมดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร มาที่ทวิตสุดท้ายค่ะ ลิซ่าช่วยเหลือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก เพิ่มยอดขายเป็นเรื่องที่ดีมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ของคนต่างชาติในประเด็น เมื่อลิซ่าได้โชว์กินโรตีสายไหมใน ไอ จี ปลุกกระแสโรตีสายไหมในไทยให้คึกคัก ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ